มาจ้ามาแม่แม่จ๋ามื้อนี้ล่ะเฮ็ดซุปหน่อไม้จ้าแม่จ๋าสวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนเด้อเมืองผักล่ะไปปีนขึ้นเอานี่แม่ต้นมันสูงนะอยู่เฮียนแม่แม่จ๋า ปีนตัดยอดมันแล้วก็มันมีหน่วยมันนำแม่ฝักอ่อนพอดีค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็สะระแหน่ของอีแม่นะคะแล้วก็มะระขี้นก หน่วยกำลังพอดีแซ่บๆจ้ะแม่จ๋ามาจ้ามาพี่น้องค่ะกินแบบเมนูบ้านๆง่ายๆนะคะพี่น้องนะ อืม อืม สะระแหน่บ้านจ้ะเราไปตัดมา อืม มากระถิน อ่อนหน่วยฝักมันค่ะ แซ่บน้ำกันจ้ะ อืม หืม เสียงลากโต๊ะ อืม มะระขี้นกแบบบ้านเขาอ่ะ มันขมนะคะแต่ว่าขมอร่อยไม่ขมแรงไม่ขมฉุน สะระแหน่บ้านคือกันจ้ะหอม เผ็ดแซ่บบ่บ่เผ็ดซาลิ้น อืม อืม อืม
น้องอยู่
อร่อยมาก
หรือจะไปลื้อกาแฟมาทำไมนั่น เอา เอา มือพัด
หลานลืมบอกเลยจ้ะหน่อไม้ที่หลากินเป็น อันนี้อ่อนมากแล้วแล้วก็หวานมากเลยนะไม่ต้องไปต้มน้ำอีกทีหนึ่งนะ เทออกแล้วใส่น้ำยานั่งต้ม ใส่ผักอีตูเลยค่ะเป็นอ่า หน่อไม้สางนะคะเส้นสวยค่ะ และสั่งมาจากเพจอันพี่หมูหวานเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวหนูจะลงลิงก์ไปให้นะคะ งานดีมากอร่อยจริง
ไปหิวอ่ะ หิวอ่ะพริกรอ
ตัวนี้ตรงปกค่ะ อืม
ล้างขี้วัวก่อน
อร่อย
โอ้
หวานหน่อไม้นัวปลาร้า
อย่าเล่นน้ำปะ สกมก ไปเสร็จแล้ว น้องอยู่
อืม
มานี่เลย
สองคลิปเข่าหมดกระติบ
เดี๋ยวดูสีใกล้ๆใกล้แล้ว สกปรกไง เออไปล้างไปแล้ว
อืมน้อง แซ่บค่ะ ทั้งพ่อทั้งลูก อร่อย อืม อืม บันสุดท้าย อืม แซ่บขึ้นหูดัง แต่อร่อยมากค่ะทุกคน อืม กินเยอะอยู่นะ เมนูจั่งซี้มูลค่าอาจจะไม่ได้แพงเวอร์นะ กลางๆค่ะ แต่ว่า มันได้ feeling ในความรู้สึกของคนอีสานนะพี่น้องนะ ไม่ใช่เฉพาะคนอีสานหรอก คนบ้านๆเฮาจั่งซี้กินเมนูอย่างเงี้ย แล้วก็ผักริมรั้วอย่างเงี้ย กับข้าวเหนียวข้าวสวยนะพี่น้องมันจะเฮ็ดให้เราแบบว่ามีความสุขมีแรงค่ะ เจริญอาหารนะคะพบกันคลิปหน้านะจ๊ะ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า